นี่เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูควันนะฮะ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูควันนะครับ ควันออก ไม่หนามากโชยโชย โชยสวยๆ ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องการเน้นควันเยอะนะฮะเอาแค่กำลังดีกำลังสวย นะครับ เดี๋ยวเราดันขึ้นไปเลยพี่
ครับพี่
ครับ นะฮะ ควันสวยๆนะครับ ยังไงผมโบ๊ทดีฟาสนะครับขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับผมโบ๊ทดีฟาสนะครับยินดีให้บริการนะครับผม สวัสดีครับ